มาเที่ยว
Tak ada, tak ada, tak ada.
ไม่มี
ทำไมอ่ะ
มันเป็นเสาหลัก
Tapi tak beli tepung ni.
ฮะ Nak
Tak beli air kering ni.
Ada beli ni. Abi nak apa ni?
Tak lah. Bilang tepungan.
ฮะ
Biar
<laughs>
เอามาจากไหนอ่ะก็
มีสองไหมขนมนี่ ของอาบีอันหนึ่งเหรอ
ของกันนึงหนอบี
อ้าวไม่ใช่ เพื่อนตากี้ใครพี่
มาได้ไหม
อะไรนะ
เอามาได้ไหม
อ้าวเก้า
ได้ ได้ต้องจะต้อง นี่ขนมคงกา นี่ขนมมันนั่น ยังเก็บปาก
อืมอืมอืม
น่าป
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อะไรคะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เฮ้ยเฮ้ย บีตกอะบี อาบีจะขึ้นเหรอ
ว้าว
<laughs> อ่ากากาลงไปก่อนไป
จะจะตรงนี้
อาบีอาบีโยนโยนขนมมาทางนี้บี
จะปัง เออนั่น
เฮ้ยโยเอาขนมมาหมดเลยมา อาบีจะเอาขนมมามามาห่อห่อ
Mana tepung?
Mana kena mana lah? Kena mana tu? Tanya pasir.
Hah?
Wah wangi. Panjang yo. Sejuk. Tolong, tolong. Thank you, thank you for watching. ล้างก่อน จะเปิดอ่ะ ล้างมือก่อน ล้างก่อน ล้างก่อนไป ล้างอีก
ก็ไม่ได้อันนี้
เช็ดให้แห้งก่อน
มีทิ้งขยะตรงไหนนะ
ไม่ต้องทิ้ง เดี๋ยวกลับไปทิ้งที่บ้าน
ไม่ใช่ที่บ้านในจักรยานนู้น
อ๋ออ๋อ
ไม่ใช่จักรยาน
อ๋อ
นี่อะไร นี่จะ
มีด้วยเหรอ
เหมือนน้ำม่วงเลยน้ำม่วงไม่ไม่ไม่ติดไม่แน่น
อ๋อไม่แน่นที่หรอ
จะตั้งมันแน่นนะ Gimana?
จะไปไหน
สิบคนอ่ะ ไปด้วยไหม Tapi kakak kepiak nih.
เปียกเท้าไม่เป็นไร
เหม็น โอ้โหสะอาด โอ้ย
โอ้ ไปไปทางนี้ไปทางนี้ มีคนงมอยู่ ดูแล เขาคือขนม ไปมา คนนี้เปลี่ยนแล้ว เมียไม่ให้เปลี่ยนแต่เปลี่ยนตั้งนาน เปลี่ยนแล้ว ใจเหรอ แรงมากเลยน้ำน้ำแรง น้ำแรงมาก เนี่ย
อ่าอย่าให้หล่นละ
มันยังไม่กินเลยขนมนี้
ไหนอ่ะ เอาตกหมดแล้ว
ปลาหมดเลยกิน
ให้ปลาเหอะ ปลาก็หิวอย่าไปซื้อไม่ได้
ตรงตรง
บ๊ายบาย